ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้ผมคือเวลนะผมวันนี้ผมไม่ใช่ CU ผมคือเวลจากเกม HonkaiStarRail นะผมจะบอกไว้ก่อนนะผมเชื่อวันนี้นี่ทุกคนดูช่วงนี้ผมก็แบบอินเกมมากไปหน่อยนะก็เล่นแบบ HonkaiStarRail นี่ทุกคนดูเสื้อผ้าหน้าผมเอาอาวุธไม้เท้าก็ไม่เหมือนตรงไหนอะเอาปากกาวงหน้าตรงหน้าตายโอ้ยเหมือนทุกจุดก็แบบว่าคอสเพย์แบบอินๆหน่อยนะช่วงนี้ขนาดตัวละครในเกมที่เราเล่นกันประจำทุกวันในช่องเราเนี่ยผมก็ยังเอามาคอสเพย์แบบว่ามันอินเกมเกินนะครับผมเกม HonkaiStarRail ทุกคนเป็นเกม RPG Fantasy ตะลุยกาแล็กซี่ multi-platform ใหม่จาก HoYoverse ทุกคนเป็นเกม free to play นะผมสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ทั้งบน PC และอุปกรณ์พกพา ซึ่งมีการแชร์ข้อมูลร่วมกันหรือว่าจะพูดง่ายๆคือแบบคอมกับมือถือสามารถเล่นด้วยกันได้แหละนะผมแล้วก็ทางด้านของคอนโซล PlayStation นี่ก็เล่นได้นะ
อุ้ยเอาเรื่อง
และตัวเกมมีตัวละครที่มีเสน่ห์มากกว่า 30 ตัวละครนะผมในแต่ละตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์เรื่องราวแล้วก็แบบเสน่ห์เฉพาะตัวแตกต่างออกไปนะครับและในตอนนี้นะผมมีตัวละครใหม่อย่างโทปาส 5 ดาว limited ประเภทไฟน่ารักและมีเสน่ห์สุดๆทุกคนดูโอ้โหมาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่านัมบี้นะผมซึ่งเธอเนี่ยสามารถเรียกนัมบี้ออกมาช่วยโจมตีได้อีกโอ้โหเก่งเกินหรือว่าจะยังมีกิจกรรมพิเศษอย่างแนวรบอีเทเรียมสามารถนำ monster ที่ชื่นชอบเนี่ยมาประลองกันได้ด้วยนะครับผมไปลองดูนะทุกคนและยังมีเนื้อเรื่องใหม่ของ b r o b o x ที่เพิ่มพื้นที่ใหม่ 2 แห่งคือ Pillar of Creation และ Own Weapon Testing Ground ทุกคนก็ไปลองเดินเล่นกันได้นะครับสุดท้ายนี้อีเวนต์พิเศษนะผมยังแจกวาร์ปฟรี 10 ครั้งเพียงล็อกอินครบ 7 วันและเกมเนี่ยยังแจกรหัสแลกรับ 50 Stellar Jet กันด้วยนะผมเพียงเติมโค้ดที่อยู่กันนี้เลยข้างหน้าจอยมา โอเคตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะผมห้ามพลาดนะทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะผมสำหรับเกม HonkaiStarRail มาเล่นกับผมกันได้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้ผมใส่ชุด Free Fire Idol นะผมจะมาถามเพื่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักหรือเปล่าหมายถึงเพื่อนในตี้ผมนะเฮ้ยมันมีคนมาลง1ตี้โอ้ย2ตี้เลยเหรอ ฝั่งนู้นก็มีคนลงนะครับผม2ปาร์ตี้นะผู้ชมเอาละได้เวลาดุเดือดนะครับผม ค่อยมาถามเพื่อนทีหลังรายการนะ มันลงตรงไหนวะเนี่ยทำไมมันจุดขึ้นจะไม่เห็นตัวมันวะอันตรายนะครับคือเห็นจุดขึ้นจะไม่เห็นตัวเนี่ยอ้าวล่าสุดรอยเท้าขึ้นที่เพื่อนละ เอาลูกซองก่อนอุ้ย M14 ว้าวอุ้ย patch หน้านี้ได้ข่าวว่าลูกซองยาวจะโดน nerf นะคนดูก็คือแบบโดน nerf แบบให้กากลงนั่นแหละนะครับผมลด damage ลงยิงเบาลงไปอีกนะครับผม เฮ้ยเพื่อนได้มา1 kill สวยไอ้2 kill เลยเหรอ เฮ้ย ตึงเกินพี่แจกของเราได้มา2 kill เนี่ยไอ้ตัวนี้มีการโดนซะด้วยอ๋อมันลงล่มมาใหม่แล้วครับมันไม่มีของเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมมาขอเบิกของฟรีก่อนแล้วกันนะฮะไม่เป็นไรไม่รีบเราไม่รีบเล่นเท่าไหร่เอาเข้ามาแม็กลั่นยังไม่มีเนาะเอาแม็กลั่นเอาโดนมาก่อนโอเคมีดเราไว้สับหัวแล้วกันอุ้ย อุ้ย โอเคอันนี้เป็นตี้ของตี้ที่เพื่อนเรายิงไป2ตัวแล้วตัวพวกนี้ไม่มีปืนนะครับผมเพื่อนมันมาลงหน้าเมืองเกือบไปแล้วเราเล่นลูกซองก่อนที่จะโดน nerf ดีกว่าถ้างั้นเกมนี้วันนี้นะครับลูกซองตรงไหนวะอุ้ยเพื่อนผมยิงได้ยับเลยยิงคนละตัว2ตัวหมดเลยนี่ไงผม2เพื่อน1อีกคน2เมื่อกี้มันยิงตรงนี้ไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงศพมัน ศพอยู่นี่ อะศพมีแค่ปืน M14 กระบอกเดียว แล้วมันยิงกับใครวะมันมีจุดขึ้น2ตัวนี่ไงร้านมันโอ้โหเม็ดเดียวเอ้า มันจะไหนวะนะ ลาดแบบเม็ดเดียวคมๆนะฮะไอตัวที่เนี่ยตายไปแล้วนะผู้ชมหรือไม่ก็เป็นตัวนี้ปะมันรอดักซุ่มอยู่นะครับผมไม่มีของอะไรเลยโอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวไปบุกวงฟ้าดีกว่าเดี๋ยวถามแบบบอกเพื่อนตามก่อนตามมาตามมาเราต้องแบบรอจังหวะเพื่อนตายค่อยเปิดถามได้นะเพื่อจะได้แบบจับกล้องมาที่เราแบบเห็นแบบหน้าเราแบบเต็มๆได้ว่ากำลังใส่ชุดแบบเท่ๆอยู่ของ Free Fire Idol นี่ทุกคนดูชุดนะรีวิวชุดเปิดให้ดูเลยมีส่วนหัวนะครับผมส่วนหน้ากากเนี่ยจะมีหน้าของเป็นแว่นแล้วก็เป็น <coughs> เป็นแมสเป็นแมสปิดปากกับหน้ากากเนี่ยมันจะเป็นส่วนเดียวกันนะอยู่ในส่วนเดียวกัน2ชิ้นนะครับผมหัวก็ชิ้นเดียวอยู่กับผมนะผมส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าที่ทุกคนชอบชิ้นไหนมากที่สุดผมยกให้ถ้าเป็นผมนะผมยกให้หน้ากากนี่ผมชอบแบบใส่แมสก็ใส่แว่นตาแบบเป็นเรื่อง taste ดีจัดเลยก็ดูแต่คือแบบเสื้อผ้ากางเกงมันเนี่ยออกไปแนวๆแบบเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันสไตล์แต่งตัวที่ไม่รู้เรียกสไตล์อะไรแล้วกัน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ว่าชอบหน้ากากกับแมสมากที่สุดแล้วครับผมก็คือแว่นตานั่นเองเอาล่ะดีตัวก่อนวงฟ้ามีคนไหม อ้าวมีนะครับผมกำลังต่อสู้อยู่ด้วย ไปดูก่อน เฮ้ย ฝันว่ามันมีเสียง เฮ้ย ข้างไหนวันนี้ผมมาวะ โอเค บ้านนะครับผมบ้านน็อกดาวน์ไปแล้ว น็อกดาวน์น็อกดาวน์หนึ่ง ข้างในก็มีอีกนะท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วผมไม่ได้ดูเลยว่าโดนผมศัตรูอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ล่าสุดอะ ไปไหนแล้ววะ มันหายเหรอ อุ้ยจับสาม เจ็บมาหน้าเจ็บมาหน้า ปาระเบิด แล้วเขาจะวิ่งมาฝั่งนี้นะครับ บึ้ง ไม่ให้เขาพันยา ปาระเบิดชิ่ง5เรียบร้อย เสร็จแน่เอ็งเสร็จแน่แบมโอ้โหไม่ตายเหรอเฮ้ยตัวเนี้ย โซเนียเหรอหือ มันใช้โซเนียมันบอกว่าทำทรงตึงว่ะไม่ได้ทำทรงครับตึงจริงครับโทษทีครับเธอเบอร์2ได้ยินเราไหม ไอ้เธอว่าชุดเราสวยป่ะเนี่ยเธอดูชุดเราสวยไหมครับดูให้หน่อยดิ มันชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะชุดแจกฟรีอ่ะเราได้ชุดแจกฟรีมาเธอเคยเห็นชุดแจกฟรีชุดนี้ป่ะ เนี่ยเธอได้ป่ะ เพื่อนไม่คุยด้วยเลย กูท้อว่ะเพื่อนไม่คุยด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัพลูกซองให้มันขึ้นเลเวล3กันดีกว่าเมื่อกี้มีการยิงต่อสู้กันอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ไปแจมด้วยนะเดี๋ยวลองถามคนอื่นต่อถามคนอื่นต่อมีถามอีกคนนึง เฮ้ยนายเบอร์4นายชุดนายได้ชุดฟรีป่ะเนี่ยเขาส่งมาให้ซองจดหมายนายชุดฟรีป่ะได้ไหม
โอ้สวยอยู่สวยอยู่
อะไรนะ
สวยอยู่สวยอยู่
สวยอยู่เหรอแล้วนายได้ป่ะมันส่งมาให้ในซองจดหมายอ่ะ
ได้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 
ได้เหรออ๋อนายไม่ได้ใส่มาเหรอ
เราไม่ได้ใส่มาไง
โอเคแสดงว่าได้เหมือนกันอุ้ยมีคนตรงนี้ อ๋อตัวเดิมไอ้ตัวเดิม โอ้แล้วใครได้อีกอ่ะเบอร์ไหนอยู่ยังไม่ถามเบอร์3นายเบอร์3นายได้ชุดนี้ไหมอ่ะนายไม่ใส่ชุดนี้มาบ้างอ่ะมันจะได้เท่ๆนะเพื่อน เนี่ยเพื่อนเบอร์3ดูเพื่อนเบอร์3ดู เบอร์3ดูผมก่อนข้างหลัง <laughs> เบอร์3ไม่ดูเลยบนบ้านมีคนนะครับ บนบ้านมีคน โดดลงไปแล้ว อุ้ยมันโดดไปโดนราคา เอ้ยไม่ทันรัดไม่ทันโอ้ ยดีที่เพื่อนไม่เห็นตั้งแต่ตอนแรกทุกคนไม่งั้นเสร็จเพื่อนตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะเนี่ยเป็นตัวเดิมเนี่ยผมตัวที่มันแบบผมยิงเขาตายแล้วเขาก็ชุบขึ้นมาใหม่นะตี้เนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวผู้ชายไอ้ตัวที่มันบอกว่าทำทรงตึงก็น่าจะเป็นตี้เดียวกันเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อ scope 4หน่อยละเมื่อกี้ผมมี scope 4เจออยู่ในศพนะแต่ไม่ได้เก็บนะครับผมพลาดเลย สรุปเพื่อนบอกว่าสวยอยู่นะฮะก็เขาบอกว่ามีด้วยนะมีได้ยังไงก่อน ชุดที่มันมี30ตัวในเซิร์ฟนะผม GM เอามาขายแล้ว GM มาแจกก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนเนี้ย rare สุดแล้วตอนนี้มีแค่30คนเท่านั้นในเซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะเอาละเดี๋ยวเรามาซื้อ scope ฉี่กัน scope ฉี่โอเค วงฟ้าก็น่าจะไม่มีอะไรเลยแหละตรงขวามือมีการชุบกันเกิดขึ้นนะครับผมตรงกลาง map เลยโลโบนี่ตัวนี้จุดยอดฮิตเดี๋ยวผมน่าต้องขึ้นเครื่องดีดไปเพื่อความรวดเร็วข้างหน้าทุกคนไปเดี๋ยว warp ไปเลยปิ้วนี่เราก็ warp ไปถึงตรงนี้ทุกคนดูเมื่อกี้มันมี airdrop ตัวตรงนั้นด้วยนะฮะ ผมจะดีดไปเตือนกันนะผู้ชมมาดูว่ามันจะมีคนหรือเปล่าถ้าเราดีดขึ้นโลโบเราขีดขึ้นได้ปะอุ้ยเอาเพื่อนยิงใคร อ๋อเพื่อนยิงคนข้างล่าง ข้างล่างมีคงเหรอ โอ้เห็นละเห็นจุดแล้วครับน่าจะไม่ได้ไปแหละตรงนู้นนะผมอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน พอมากำลังใส่นัวเหมือนกันนี่ว่าไอวอสู้กันอยู่ อ้าวมาแล้วครับผม บอกว่าจะมีใครลอยตูดเรานะ เพื่อนยิงน็อกดาวน์ไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเข้าไปลัดเอาแต่ว่ามันตายไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีคนอีกไหมฮะ ดาวสองเลยเหรอ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับวันนี้เพื่อนโหดนะครับผมเพื่อนโหด แป๊บนึงยูซี่เราเอามาทำไมวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับไปบุกไอ้ตรงที่เราเห็นล่าสุดแล้วกันตรงที่มันชุบมาใหม่อ่ะ หรือว่าขึ้นไปตรงจุดยอดฮิตดีกว่าทุกคนดิตรงนี้นะฮะอุ้ยขนาดสี่รถยังคุมโทนนะวันนี้คุมโทนกับเสื้อเฉยเลยโอ้ไม่ได้สังเกตเลยไม่ได้ตั้งใจด้วย มีคนไหม ไม่มีคนว่ะ มันจะไม่มีถ้าไม่มีมันต้องมีมันแบบมันต้องยิงป้งปังป้งปังกันอยู่ไง มันไม่มีอ่ะ airdrop อะตรงนี้เพิ่งชุบกันเสร็จไปนะ มีไหม มีศพแต่ว่าไม่เห็นคน แล้วก็มีเก็บของไปแล้วด้วย ออกรถต่อ ออกรถไปไหนต่อดี ขับวนไปก่อนละกันกระบะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ โอ้ยข้างหน้ามีคนครับผมเดี๋ยวเราเอาลูกซองที่กำลังจะโดน nerf ใน patch หน้าเนี่ยมาชนมาเลย บุ้ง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  ฟุ๊บเมื่อกี้ผมโดนยิงไล่หลังมานะทุกคน ไม่สากระโปรงเฮียมาทำอะไรแถวนี้ ทำไมไม่ไปเรียนเนี่ยบอสเจ้า อุ้ย เอ้ยยังไม่ตายครับเพื่อน <laughs> มันคิดว่าผมตายแน่เลยมันก็เลยแบบมาชุบเพื่อนมันเลยนะฮะ กระโดดออกมาเอาลูกซองเอ้ซองแมงปล้องซองแมงปล้องเก็บไปเลยเก็บ3ไปเลยครับผมเนี่ยเก็บ4ป่ะผู้หญิงเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันผมคิดว่านะครับทิ้งไปเลยเนี่ยไม่เอาไม่ใช้ละ
นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอ
ไม่ใช้แล้วไปแล้วจ้าไปต่อแล้วจ้าเพื่อนเราโดนอยู่ตรงไหนครับเนี่ยเบอร์3กับเบอร์4อุ้ย นี่นะ เห็นเงาแวบๆเห็นเงาแวบๆ Free Fire ไอดอลจ้องจะเล่นคุณอยู่มาแล้วจ้ากระโดดลงรถมาแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มนี่ยิงมันรู้ เขาจะงงนะคนนี้แม่งโปหรือเปล่าไอ้ตัวนี้มาจากไหนมาถึงปุ๊บยิงกูเลยไปต่อละกันเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนน่าจะเคลียร์ได้แล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเพื่อนนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยยังไงในบ้านนี้ ไม่รอดแน่งัดหัวเม็ดเดียว หลายเม็ดละอันนี้กูว่าหลายเม็ดละงัดหัวเฮ้ยหัวเม็ดเดียวโอ้ไม่ขึ้นหัวนะครับผมเอาละกดท่า finish him ทุบนี่ killing speed ไปเลย อยากเล่นแบบว่าฆ่าตัวไหนได้แล้วก็เปลี่ยนปืนในกล่องศัตรูทุกคนถ้าแบบเดี๋ยวทำคอนเทนต์นี้ดีกว่าเกมหน้าแบบเอ้ยคลิปหน้ามีใครอยากดูปะแบบเอาปืนแบบในกล่องศัตรูแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะฮะ อุ้ยไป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 เพราะยังไม่เคยทำคอนเทนต์สไตล์นี้เลยหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันเอาละเดี๋ยว มาเปิดตู้กัน มันมีศพเกาะสีวะแปลกๆ เพื่อนเราตายข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปล้างแค้นดีกว่าผมว่าจะเป็นตี้ไอตัวหมวกขาวเสื้อขาวตอนแรกแน่เลยตรงนี้นะครับ แต่เบอร์4ตึงนะผมเบอร์4ตึงเฮ้ยผมโดนยิงรถ ผมเราจะพัง เอาดิ งงว่าหายไปไหนได้ไง
Killing spree.
โอ้ยทะลุไอ้ไวแล้ว นี่ไหนวะเพื่อน
Killing spree.
อยู่นี่ โอเค หาไม่เจอวิ่งกันมั่วเลยเว้ยโอ้โห เฮ้ย เล่นแบบได้สม Free Fire Idol อยู่รอบนี้เล่นแบบตึงๆแบบ Free Fire Idol นี่เพราะเราคือ Free Fire Idol <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เสียงคะแนนโหวตที่โหวตผมกันด้วยนะครับผมถึงผมจะแบบได้อันดับ9แต่ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆผมที่ให้แบบว่าการร่วมมือเนาะทุกคนก็ไม่เป็นไรปีหน้าค่อยเอาใหม่ไม่เอาใหม่ปีหน้าไม่ลงละครับผมเพราะว่าสู้เขาไม่ได้ อะไรวะมันอยู่นู่น มันมีศัตรูอยู่ข้างบนมันเหลือ2ตัวสุดท้ายผมจะเล่นลูกซองให้มันแบบอิ่มหนำสำราญใจเพราะว่า patch หน้ามันจะโดน nerf ให้กากกว่านี้แล้วนี่ patch นี้ก็ยังยิงแทบจะไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าหัวเม็ดเดียวตายฝันดีครับน้อง เหลือตัวสุดท้ายของเกมนะผมในตอนนี้ เฮ้ยมันวิ่งมาหาผมผมได้ยินเสียงลูกซองงัดหัวเฮ้ยเฮ้ย แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน อ้าว เพื่อนคนนี้บอกว่ามีชุดเหมือนเราด้วยนะครับผมเย้ฮูก็จบไปเรียบร้อยสำหรับการเล่นชุด Free Fire Idol ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ